สวัสดี
อืม
ท่านผู้ชม
กำลังเฮ็ดหยังนี่
สิเฮ็ดปลานิลแดดเดียว
อ๋อ
ปลานิลแดดเดียว
ปลานี่เอามาแต่ไสนี่
ปลานี่บ่มาแต่ตลาด <laughs>
อืม
น้องตัวเองบ่มี
อืม
<laughs> ไปว่าซื้ออยู่ตลาดมา
ซื้อตลาด
นั่นล่ะสิลองเฮ็ดปลานิลแดดเดียวคิดอยาก
อืม ปลานิลแดดเดียว สูตรนี้ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
โอ้ก็ เฮาก็เฮ็ดเป็นอันนี้เนาะ
คั่วก่อน
คั่วก่อนแล้วก็แล่เป็นตอนจั่งซี้แหละ
แล้วเป็นตอนน้อยน้อย
เอือบก็บ่ยากดอกมีแต่ใส่ เกลือแป้งนัวแล้วก็แล้ว
อืม
ไว้กินยามเช้า
อืม
กินกับตำบักถั่ว
เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
อืม บัดบัดมันแห้งมันเอามาทอดเลย รีวิวให้เบิ่งอีกบาดหนึ่ง
อืม อันนี้ก็ขั้นตอนคั่ว จักหน่อยไปเบิ่งวิธีเอือบเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แซ่บๆเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บๆแล้วมื้อนี้เฮ็ดสุดฝีมือเพิ่นเพิ่นว่า อืม อืม
โอ้ได้หลายเติบ
อืมซื้อปลาจักโลนี่
ซื้อปลาห้าโล
ห้าโล
ซื้อปลาห้าโลแต่
โลละโลราคาเท่าใด
เดี๋ยวนี้โอ้ราคาแพงขึ้นโลหนึ่งซาวสี่พันปลาย
เออ สุดก่อนราคาเท่าใด
สุดก่อนมีแต่สิบแปดพัน
สิบแปดพัน
อืม ถ้าปลาปลาขาดตลาดล่ะค่ะ
อืม
ราคาขึ้นช่วง ลองเบิ่งเด้อว่าสิแซ่บบ่ ทอดใหญ่จังเลยบ่
อืม
จะได้ละอกหัก สิเฮ็ดแล้วบ่อันนั้นสิเฮ็ดเลยบ่
นี่นี่
หึ
บันทึกเรียบร้อยแล้วนี่
บู เอาแม่นบ่
อืม
เสือฝีมือเสือฝีมืออยู่บ่
อืม
เสืออีหลี เสืออีหลีเอาหรอ นี่
อืม
โอ้เรียบร้อย เบิ่งก่อน
ซื้อปลาห้ากิโล
ซื้อปลาโลได้น้อยเดียว
อืม
มันแยกล่างเด้
อืม อืม
โอ้เสียหาย โอเคแล้วเนาะพอดีเนาะ
อืม
อืม เดินผ่านทางที่เราที่หยดน้ำตา ห้องน้ำเลยซะแล้วไป
อืม นั่นเลยเขา
ไม่จะดีแล้ว ใจที่ยังมีแผล
ข้างเรือน เปิดเสียงเพลง
พอรักเธอเข้ามา ได้ได้อายสมัยที่ว่าพอดีละ
อืม สำเร็จ
เรียบร้อย
ใช่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ อื
อืม
ม
ปลานิ่นแดดเดียว
สวยงามอืมไปไป เบิ่งวิธีเอือบเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งนำกัน
เฉียบ ขั้นตอน
อืม
โอ้ลืมไป
ส่วนผสมมีหยังแหน่
เอากันดิ อ่าสิใส่เกลือ แป้งนัวหรือผงนัวแล้วก็ น้ำตาลนิดนึง
เออ
อ่ะ เตรียมนี่ไป
เออไปเลย
อืม
เอาเกลือแป้งนัวแล้วก็ น้ำตาลเด้อพี่น้องนะ
เลย
อ่าสามอย่าง
สามอย่างก็พอ
อืม
เอาเกลือ
อืม
ตาม
อืมตามมัก
มักมัก
มักเค็มก็ใส่หลาย
มักแบบรสชาติแนวใดก็แนวนั้น
อืม เอาตามสูตรของอ่าสาวส้อยสาวส้อยเพิ่น
ตามสูตร อย่างอย่างละบวงหน่อยๆ
อืม บ่าวแสงมื้อนี้ก็มีแต่อันนั้นน่ะ เป็นมือกลองให้เพิ่น
เอาเกลืออีกก้อนหน่อยหนึ่งเออ
อ่า เป็นมือกลองให้สาวส้อยเพิ่น
อ่าน้ำตาลเราใส่น้อยหนึ่งเพราะมีรสชาติให้มันกลมกล่อมนิดเดียว
อืมน้ำตาล
บ่ใส่หลายที่จริงบางคนเขาก็บ่ใส่หรอกแต่เราอยากใส่น้อยหนึ่ง ใส่น้อยหนึ่ง อ้าว แล้วก็
อืม
ซาวเข้ากัน
ขันเนาะอืม
ซาวซาวบ่ถึงขนาดค่ะซาวเออ
อืมอ่าแล้วเอือบ
ซาวเอือบนั่นแหละเออผสมเข้ากัน
ผสมเข้ากัน อืม
อืม เกลือพอแล้วเนาะเกลือเนาะคิดว่า
อืมโอเค
ให้มันเนื้อมันอันนั้นมันสิแซ่บ
อืม เดี๋ยวนะ
อืม แล้วก็เราก็ ซาวไปเรื่อยๆให้มันเข้ากัน
เออซาวแล้วเฮ็ดจั่งใดต่ออ่าแล้วเอาไป
หลังจากนั้นแหละสิไปเอ่อ
แช่ตู้เย็น
แพ็กใส่ตู้เย็นจักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มื้อหนึ่งเด้อ
จั่งค่อยเอามาตาก
อ๋อเป็นหยังจั่งใส่ตู้เย็น
ให้เนื้อเขาเจ้าว่าเนื้อมันสินุ่มขึ้น
เนื้อนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เนื้อนุ่มขึ้นเวลาซุมันแห้งแล้วแล้วเราเอามาทอดมันสิแบบว่า
อืม อืม
มันสิงาม
อืมอืม
เขาว่าเขาว่าเราลองเบิ่ง
อืม
สูตรเราก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ
อืม
เด้
อืม
หลังจากเอือบแล้วอันนี้มันเอือบแล้วแล้วมีแต่สิไปแช่ตู้เย็นจักหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเอาไปตาก
อืม
ตากแดดประมาณห้าชั่วโมง ก็เป็นแดดเดียว
โอ้ โอเคไป
บ่ต้องตากโดน
อืมไปเข้าตู้เย็นบัดนี้
บ่ได้แพ็กมันแล้วบ่อยากงามปานใดไปใส่ตู้ก็ได้ เอาไปย่างแล้ว
อ๋ออันนี้เลยนะ
นี่สิได้ หลังจากอัน
เอา อันนี้ต่อไปเลย
ได้อัน
เอาออกจากตู้เย็น
เอ่อออกจากตู้เย็นละหนึ่ง
อืม
ใส่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามาตาก
อืม
แบบก็ได้จนก็หด อืมไปตากได้
ไป ตากไปตากนำกันพี่น้อง
ตัวจะสำเร็จ
อืม อืม อ่า
เอาตอนนี้
มาฮอดขั้นตอนตากเด้อพี่น้องเด้อ
ขั้นตอนตาก ตากอยู่หลังคา
หลังคาหลังคา
ห้าชั่วโมงเออ แบบธรรมศาสตร์เนาะ
อืมแบบธรรมชาติครับ
แบบธรรมศาสตร์
อืมภายหลังที่ตากแดดแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื้อก็สิประมาณนี้พี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นชิ้นแดดเดียว ประมาณห้าชั่วโมง จั่งใดบ่าวแสงสิเอาไปทอดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ากินนำกันพี่น้อง ทอดกินแซ่บๆโลด อืม เอาส่งนะ แซ่บๆบาดเดียวเลย
แหมอู้เห็นบ่
อืม
เรื่องนี้
อืมแซ่บ เจ้าหน้าตาของ ชิ้นแดดเดียว ปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆโลดพี่น้อง ไปได้เวลากินนำกันแล้วไปกินนำกันพี่น้อง นี่ปลานิลแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ กินกันแซ่บๆโลดพี่น้อง ตาก ประมาณห้าชั่วโมงหลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาแล้วมาทอด ไป กินนำกันพี่น้อง สำเร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ